Gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on max. I'ma keep it going till there ain't nothing left. Going till there ain't gotta keep the flame on. Gotta keep the flame on. Gotta keep the flame, keep the flame, keep the flame on.
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับผมก๊อฟ Mega Moto ครับ
ผมเป็น Mega Moto ครับ
ใครพลาดคันที่แล้วไปผมต้องบอกว่าสิ้นปีนี้มีแค่คันนี้คันเดียวแล้ว
ครับผม
ก่อนจะข้ามไปปีใหม่นั่นก็คือต้องไปหารถกันอีกนานนะครับสำหรับคนที่รอเจ้า BMW E46 พบกับเจ้าคันนี้เลยนะครับ
ครับ
คันนี้จะเป็นเจ้า BMW E46
ครับ
แต่ไม่ธรรมดาอีกแล้ว
มันไม่ธรรมดายังไงฮะ
มันไม่ธรรมดายังไงมันก็แค่สีดำกันชน M2
นั่นน่ะดิ นั่นมันมีอะไรเนี่ย
ล้อ BBS LM
นั่นดิฮะ
รถคันนี้ต้องบอกกับคุณผู้ชมก่อนว่าบอดี้ของเขาจริงๆแล้วก็คือตัว 318 แต่
ครับ
318 มันขับไม่มัน
อ่ะ
ถูกไหม
ใช่
เครื่องตอนนี้ก็เลยเป็น 328 ให้ไปเลย
โอ้โหมันแน่นอน
อีกนิดเดียวจะเป็น 330 แล้วนะ 328 จริงๆถ้าเป็นรถแท้ที่เป็น
ครับ
BM E46 328 ผมบอกเลยหายาก
ใช่ฮะ
งั้นเอาเครื่องไปวางไว้ในนี้ดีกว่า
ครับผม
แล้วก็บอดี้เขาก็คือบอดี้เดียวกันอยู่แล้ว
ใช่ฮะ
316 323 328 330 บอดี้เดียวกันหมด
ครับ
นะครับส่วนรถคันนี้แต่งและจัดทรง
อืม
ที่ Mega Moto
ครับผม
มันยังมีของแรงหนึ่งชิ้นนะครับคุณผู้ชมครับมันก็ไม่ธรรมดานั่นก็คือภายในตัวนอกอาคันทาร่าทั้งหมด
อ่า โอ้โหจัดเต็ม
มันเป็นแบบไหนมันเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันครับ
ครับ เอาละครับคุณผู้ชมมาต่อมาผมจะพาคุณผู้ชมนะมาชมเจ้า
ครับผม
E46 คันงามคันนี้นะที่ Mega Moto จัดส่งให้คุณผู้ชมนะเอาตามใจชอบไปเลยดีกว่านะครับคุณผู้ชมขออนุญาตเริ่มแต่ข้างหน้า
ครับ ครับผม ครับผมคันนี้นะครับก็เขาเป็นโลโก้ BM แต่เป็นสีดำแบบลายคาร์บอนนะเพื่อให้เข้ากับธีมสีดำของคันนี้เขานะครับผมก็นี่นะจะได้จมูกหน้าเป็นสีดำด้วยนะครับผม
ครับ ครับผม
ไม่มีแตกไม่มีหักนะสภาพสวยงามนะครับผม
ครับ
นี่กันชนหน้าคิ้วสีดำนี่ถือว่าสภาพสวยงามอยู่นะครับ
ครับผม
เลนส์ไฟหน้าใสๆ reflector ข้างในนี่ชัดๆเลยนะครับผมไม่มีร่องนะครับไฟมุมก็สภาพสวยงามนะครับ
ครับ ครับ
ไฟตัดหมอกสวยงามไม่มีแตกครับผม
คือต้องบอกคุณผู้ชมว่าคันนี้เป็นชุดแต่ง M2
ครับผม
นะฮะคุณผู้ชมรอบคันนะคุณผู้ชม
ใช่ครับผมแล้วก็
มาถึง
ล้อคันนี้จะเป็นล้อBBS ลาย LM นะครับผมเป็นขอบ
ครับ
18 เสริมมาด้วยจานข้างในนี่เป็นจานขนาด 320 มิลด้วยนะ
โอ้โหเรียกได้ว่าคุณผู้ชมนะฮะได้ทั้งทรงได้ทั้งรถนะฮะแล้วก็ได้ทั้งล้อได้ทั้งจานแล้วมีอะไรอีก
ใช่ จานเบรกด้วยเลยเพราะ
มีอะไรอีกเนี่ย
จานเดิมๆของเขามันจะเป็น 286 มิล
ครับ
อันนี้ก็ขยายไซส์ใหญ่ขึ้นมาอีกครับผม
ครับเท่านั้นยังไม่พอ
ก็คันนี้ได้เป็นโช้คของยี่ห้อโคนี่สีต้นนะเป็นโคนี่สีส้มนะครับผม
โอ้โห
บอกด้วยว่านี่คือ Mega Moto เบิกให้หมดเลย
สุดยอด
ใช่อันนี้คือเราจัดทรงเบิกของมาใส่ให้นะเพื่อจัดทรงให้มันสวยงามนะครับผม
ครับผม ต้องเรียกได้ว่านี่ผมจัดทรงเอาใจวัยรุ่นเลยนะฮะแต่ว่าโอ้โหวัยอย่างผมก็ขับได้นะเพราะว่าเรายังขับรถซิ่งกันอยู่มาถึงสีตัวถังกันบ้างผมบอกเลยคุณผู้ชมฮะ
ใช่ ใช่ เงาวับ
สีสวยนะฮะหูดำตาแตกเงาทั้งคันจริงๆนะฮะคุณผู้ชม
ครับผมก็นี่ครับสเกิร์ตข้างก็เป็น M2 กันนะแล้วก็คิ้วนี้แนบสนิทนะครับผมสวยงามไม่มีเพเยอนะครับ
ครับผม
ส่วนล้อหลังคันนี้ก็จะเป็นว่าเมื่อกี้ผมลืมบอกไปว่ามันเป็นแบบหน้าตื้นหลังลึกด้วยนะ
ครับผม
นี่ครับว่าข้างหลังก็จะเป็นล้อที่ลึกกว่านะและเป็นล้อ2ชั้นนะครับผม
ครับผม
ซุ้มล้อกำลังเขาแล้วซุ้มล้อกำลังสวยงามเลย fitment กำลังสวยงามครับผม
ไม่ได้เตรียมมากจนขับลำบากนะคุณผู้ชมนะขับได้นะสบายๆมาถึงด้านหน้าฝั่งข้างซ้ายกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับ
ใช่ครับ ครับผมก็นี่นะครับเลนไฟหน้าครับสภาพใสนะสวยงามนะครับ reflector ข้างในนี่สวยๆนะครับไม่มีร่องนะไฟมุมเลี้ยวนี่สวยงามไฟตัดหมอกสวยงามนะครับ
ครับ
คิ้วสีดำด้านข้างนี่แนบสนิทสวยงามเลย
ครับผม
นี่แก้มข้างนะบางๆเลยนี่สวยๆครับผม
ครับผม
แล้วก็ล้อเป็นBBS LM ขอบ 18 จานที่เป็นบอกเป็น 320 มิลนะครับผมก็สภาพสวยงามครับผม
ครับผมทรงของเธอนั้นโอ้โหเหลี่ยมสันคมนี่ต้องบอกเลยนะว่าเดิมบางจริงๆนะฮะคุณผู้ชมนะทั้งคันจริงๆนะสวยๆหรูๆโอ้โหดูดีแบบนี้นะคุณผู้ชมนะฮะเฟี้ยวมาก
ใช่ครับ ใช่ แล้วก็เมื่อกี้ผมลืมโชว์นี่ขอโชว์หน่อย นี่กระจก
กระจกนะคุณผู้ชมครับผมนี่
นี่นะใช้ด้วยกดด้วยรีโมทยังใช้งานได้นะครับผม
ยังไง ครับผม
อ้าวโชว์ภายในไปซะละ
โอ้โหเห็นภายในเลย
เอาขึ้นก่อน
เอาขึ้นก่อนเดี๋ยวค่อยให้ดูเดี๋ยวค่อยให้ดูนะฮะยังไม่ต้องรีบนะฮะปิดไว้ก่อนคุณผู้ชมคงเห็นแล้วนะฮะ
เดี๋ยวค่อยดูเดี๋ยวค่อยดู นี่ ใช้งานด้วยรีโมทได้ปกติเลย
จริงๆรู้ตั้งแต่พี่กระบอกแล้วแหละว่าอาคันทาร่าข้างในนะ
ใช่ ครับผม
มาเต็มเลยนะฮะคุณผู้ชมหัวจดท้ายล้อหลังครับผมสวยงาม
พี่ท่าน ล้อหลังก็มีตามที่แจ้งไปเป็นล้อหลังแบบลึกกว่านะครับผมสภาพแม็กสวยงามนะครับดอกยางลึกๆใช้งานได้งานเช่นกัน
มาถึงด้านบ้านท้ายกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับผมก็อันนี้นะครับไฟท้ายฝั่งซ้ายนะสภาพสวยงามนะครับไม่มีแตกหักนะครับไฟทับทิมนี่สภาพสวยงามเช่นกัน
ครับ ครับผม
แล้วก็โลโก้หลังคันนี้ก็ยังคงเป็นคอนเซปต์ดำนะ
ครับผม
ก็เป็นโล่นี้โลโก้ลาย Kevlar สีดำนะครับผม
ครับผมไฟท้ายฝั่งด้านขวาผมไม่แพ้ฝั่งซ้ายนะคุณผู้ชมนะโหเรียกได้ว่ากริบเลยดีกว่าโหขาวแดงนะตัดกับสีดำมากจริงๆนะคุณผู้ชม
ครับ ใช่ ใช่ครับผมแล้วก็กันชนหลังเป็น M2 เช่นกันนะครับผมนี่ diffuser นี้สภาพสวยงามนะครับ
ครับผม
ดูตรงหลัง
ห้องเก็บสัมภาระฮะเป็นยังไงกันบ้างครับคันนี้นะฮะเปิดห้องเก็บสัมภาระหน่อยฟ้อง
นี่เปิดด้วยรีโมทใช้งานได้ครับผม
ต้องบอกเลยนะว่าโล่งๆสะอาดตาจริงๆนะคุณผู้ชมครับทุกอย่างนะภายในของเขาพรมทุกอย่างเนี่ยซ้ายขวาหน้าหลังยังเป็นของเดิมมาจากโรงงานนะฮะคุณผู้ชม
ครับผม ใช่ครับผ้ายางกันรอยตัวนี้นี่ก็เป็นของ BMW ด้วยนะนี่นะเห็นไหม
คุณดูดิคุณดู
นะผ้ายางกันรอยหลังก็เป็น BM นะ
ใช่ฮะ
แล้วก็นี่ตัวกันข้างหลังของเดิมก็ยังอยู่นะ
ครับผม
แล้วก็นี่ล้อหลังนะครับผมล้ออะไหล่เป็นได้เป็นล้อแม็กนะครับผมแม่แรงก็ยังอยู่ครับผม
ครับ ครับผมเราต้องบอกด้วยนะฮะว่าเดินทางด้วยระบบน้ำมันล้วนนะฮะคุณผู้ชมคันนี้
ครับ
มาถึงขุมพลังเครื่องยนต์คันนี้กันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับผมคันนี้นะครับก็จะเป็นรหัสเครื่องยนต์ M52 TU B28 นะครับผมก็จะเป็น 6 สูบเรียง
ว้าว
2,800 ซีซี
ครับผม
ก็นี่นะครับผมห้องเครื่องแห้งๆเลยนะ
ครับผมคือต้องบอกเลยนะฮะว่าเรียกได้ว่าคุณใกล้ 330 เข้าไปแล้วนะฮะ
ใช่อีกนิดเดียวนะ
อีก200 ซีซีผมบอกเลยวิ่งมันเหมือนกันนะฮะคุณผู้ชมมาแล้วคุณเห็นไหมห้องเครื่องทุกอย่างนะฮะเดิมๆจริงๆ original ทุกอย่างเลยนะคุณผู้ชมแล้วอย่างที่เราบอกนะว่าเดินทางด้วยระบบน้ำมันล้วนนะผมรับประกันเลยนะเดินทางไกลได้น้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนฮะคุณผู้ชมครับ
ใช่ครับผม ครับ ครับ
มาถึงด้านภายในรถยนต์คันนี้กันบ้างดีกว่าฮะคุณผู้ชมครับขออนุญาตเริ่มจากแผงประตูฝั่งข้างซ้ายฮะ
ครับผมข้างบนนี้นะครับก็เป็นหนังบูนุ่มนะครับผมสภาพหนังตรงนี้สวยงามนะครับทิมสีดำตรงนี้ที่เป็นแบบคล้ายๆลาคาร์บอนนะก็สภาพสวยงามนะครับแผงประตูข้างที่เป็นสีดำของปลัวนอกนะบอกเลยว่าสภาพสวยงามนะครับนี่เห็นไหมโลโก้แอร์แบ็กยังชัดๆอยู่เลยแล้วก็ลำโพงไม่มีแตกหักนะครับผม พี่เบนซ์กระจกไฟฟ้าหน่อยครับ
กระจกไฟฟ้าครับผม ลงฮะ ขึ้นครับผม ขออนุญาตลงอีกทีนะฮะเพื่อปรับกระจกมองข้างไฟฟ้าครับผมไปทางซ้ายฮะ
ครับผม
ขวาครับ ขึ้นครับ ลงครับผม
ครับ
อุ้ม
ครับ
บอกคุณผู้ชมด้วยว่าเขาให้ดูกระจกปรับมองข้างนะ
ครับ
ไม่ได้ให้ดู 190e สีเดิมโรงงานนะ ให้ดูกระจกนะไม่ได้ให้ดู
<laughs>
19 สีเดิมโรงงานไม่ให้ดูคันนั้นนะนะ
มีโฆษณาแฝงโฆษณาแฝง
ว้าวว้าวต้องบอกว่าว้าวมากเลยนะภายในสีดำแบบนี้ที่คุณผู้ชมหลายๆคนวัยรุ่นตามหากันนะฮะมันคือดำอาคันทาร่าแท้ทั้งคันนะฮะคุณผู้ชม
ครับผม ใช่ครับ ใช่ครับผม
ขออนุญาตเริ่มจากเบาะเลยนะฮะเบาะต้องบอกเลยนะฮะว่าผ้าของเขายังอยู่ในสภาพที่อาจจะมีเขาเรียกว่าตำหนิการใช้งานเล็กน้อย
ครับ การจะไงบ้างครับผม
แต่ของเขาไม่ขาดนะฮะคุณผู้ชม
ใช่ครับ
คุณลองดูปีกเบาะทุกอย่างนี่ตั้งตรงสันนี่แน่นมากนะ
แน่นเลย ใช่ครับ
เบาะสภาพผมต้องบอกว่าอยู่ในสภาพที่สวยนะฮะเบาะนั่งและพนักพิงนะฮะคุณผู้ชมและเบาะนั่งของเขาเนี่ยมันมี
ครับ
option นะฮะ
ครับผม
ก็คือดึงน่องได้
ลองน่องได้ดึงออกให้ดู
ดึงหน่อยดิ
นี่ดึงออกมา
คุณดู นี่แหละฮะคุณผู้ชม
บอกคุณผู้ชมด้วยปกติมันลองไม่ได้นะน่องเป็นตัวธรรมดา
ใช่ ถ้าเป็นตัวธรรมดาของ EC6 ทั่วไปนะตัวรองน่องนี้มันจะดึงไม่ได้นะใช่นี่
ลองไม่ได้ครับผมปีกเปิกทุกอย่างเขาก็จะไม่เหมือนกันนะฮะ
ใช่ปีกตรงนี้ก็จะเป็นออกแบบแนว bucket seat นะบีบตัวหน่อยครับผม
ใช่ครับผม อันนี้แหละฮะลงตัวที่สุดแล้วนะฮะคุณผู้ชมมาถึงแดชบอร์ดหน้ากันบ้างนะคุณผู้ชมนะลองดูความโอถาเขาเรียกว่าอะไรโออา
ใช่
โอ้
อลังการ
นี่ก่อนแดชบอร์ดนี่ทีมเป็นคาร์บอนนะ
นี่เริ่มจาก trim ก่อนดีกว่าฮะคุณผู้ชม
ครับ
trim นะต้องบอกเลยว่าจะเป็น trim คาร์บอนรอบคันนะฮะคุณผู้ชมทั้งชุดของเขาจริงๆเราย้ายชุดมาเลยนะคุณผู้ชมนะทั้งคันจริงๆนะลองดูนะสวยงามนะภายในทุกอย่างนะคอนโซลนี่สวยกริบเลยนะฮะคุณผู้ชม
ครับผม ใช่ที่เป็นสีดำนะ ใช่ครับผม ใช่ครับ
แล้วก็ช่องแอร์ทุกอย่างยังเป็นของเดิมครับผม
ใช่
control วิทยุ control แอร์ทุกอย่างเป็นของเดิมครับคอนโซลกลางครับเป็นระบบเกียร์อัตโนมัตินะฮะคุณผู้ชมตรงนี้
ใช่ครับผม
ก็วางแก้วน้ำได้2ใบนะคุณผู้ชมเท้าแขนเดิมนะฮะสมบูรณ์นะใช้งานได้สวยงามจริงๆ
ครับผม
มาถึงแผงประตูฝั่งด้านขวาคนขับกันบ้างนะฮะคุณผู้ชมครับ
ครับผมก็ข้างบนนี้นะครับบุนุ่มตรงนี้ก็ถือว่าสภาพสวยงามนะครับอาจจะมีรอยบ้างตามการใช้งานนะแต่ว่าไม่น่าเกลียดอะไรนะครับตัวนี้ทีมนี้เป็นลายคาร์บอนนะบอกเลยว่าสภาพสวยงามนะครับมือโครเมียมนี้สวยงามแผงประตูข้างจะเป็นผ้าสีดำนะเห็นไหมนี่โลโก้แอร์แบ็กตรงนี้ก็สวยงามนะครับเดิมๆโรงงานมาของตัวภายในดำอาคันทาร่าครับผมแล้วก็นี่ช่องลำโพงนะไม่มีแตกหักนะครับผมกระจกไฟฟ้าครับ
ครับผมหนีลงครับคุณผู้ชมครับผม ขึ้นครับผม
คืออาจจะมีติดขัด
ตรงนี้
อื่นนิดนึงเดี๋ยวจัดการให้ครับผม
ให้แต่เดี๋ยวดูให้
เดี๋ยวเราจัดการให้นะฮะให้ดูก่อนนะมันขึ้นลงได้ปกตินะอาจจะฝืดบ้างนะครับ
ครับ ครับผม
ขออนุญาตครับกระจกมองข้างปรับไฟฟ้า
ครับผมไปทางขวา ซ้าย ขึ้น ลงใช้งานได้ปกติครับผม
ต่อมานะมาดูเบาะนะที่ถูกใช้งานมากที่สุดก็คือเบาะคนขับนั่นเองนะคุณผู้ชมครับก็ต้องบอกเลยนะฮะว่ายังเป็นผ้าคันธาร่าที่ยังสวยนะฮะคุณผู้ชมไม่มีขาดทรงเบาะของเธอนั้นยังดีปีกเปิดทุกอย่างตั้งนะโอบกระชับนะฮะเหมือนมีเมียมากอดเรา24 ชั่วโมงนะคุณผู้ชม
ครับ ครับผม ครับผม <laughs> ใช่เลย
<laughs> อาจจะไม่ดีตรงนี้
<laughs>
<laughs> อยากจะให้คนอื่นกอดบ้างบางที
ครับ
<laughs> โอเคเบาะสวยนะเบาะนั่งพนักพิงครับผมและออปชั่นของเขาเช่นกันฮะ
ครับ ก็นี่ครับผมตัวรองขารองน่องก็ใช้งานได้ปกติเช่นกันครับผม
ครับผมซึ่งต้องบอกเลยนะฮะว่าเป็นเบาะตัวบ้านเราไม่สามารถดึงได้นะนอกจากว่าเป็นสีดำอัลคันทาร่านี้นะ
ครับ ครับผม
ต่อมานะฮะคุณผู้ชมแหม่มาถึงพวงมาลัย multifunction กันบ้างนะต้องบอกเลยว่าเป็นพวงมาลัยตัว
ครับ
K4 ก้านนะสภาพของเขาสวยงามจริงๆนะปุ่มเปิ่มทุกอย่างไม่รอกนะฮะคุณผู้ชมนะฮะสวยงามกริบๆเลยดีกว่ามาถึงด้านไมล์กันบ้างครับ
ครับผม ครับ
ใสๆแบบนี้นะฮะต้องบอกคุณผู้ชมเลยนะครับว่าวิ่งมาเพียง 221,197 กิโลเท่านั้นนะฮะคุณผู้ชม
ครับผม
ร้านเราขายแต่ไมล์แท้ๆฮะยืนยันการันตีว่าไม่มีการกอไมล์นะฮะคุณผู้ชมผมบอกก่อนเลยนะ
ใช่แต่ว่าคันนี้ที่แจ้งไปเครื่องเปลี่ยนเครื่องมานะถ้าเครื่องตัวนี้เปลี่ยนมาตอนปลายปี63เองนะ
ใช่ ครับผม
ถ้ากับอายุเครื่องตัวนี้แค่ปีนิดๆเอง
แล้วต้องบอกเลยว่าเครื่องตัวใหม่นี้วิ่งไม่ถึง 100,000 กิโลนะคุณผู้ชมครับเพราะว่าเป็นเครื่องเข้ามาจากญี่ปุ่นนะฮะคุณผู้ชมผมการันตีเลยเครื่องพวกนี้จะวิ่งไม่ถึงแสนกิโลแน่นอนนะฮะคุณผู้ชม
ครับผม ครับ ครับผม
มาถึงห้องโดยสารแถว2กันบ้างนะคุณผู้ชมครับขออนุญาตครับเริ่มจากแผงประตูนะฮะฝั่งด้านขวาครับผม
ครับผม ครับ ครับผมนี่นะครับบุหนังบุนุ่มข้างบนก็สำหรับสมบูรณ์สวยงามอยู่นะครับ
ครับผม
ลายคาร์บอนนี่สวยงามนะครับแผงประตูข้างที่เป็นผ้าของอาคันทาร่านะก็สวยงามนะครับ
ครับผม
นี่ตรงนี้ไม่มีแตกหักนะสภาพสวยงามเลยกระจกไฟฟ้านะครับ ลง ขึ้น ลื่นๆเลยครับ
ต่อมาฮะคุณผู้ชมครับแผงประตูฝั่งด้านซ้ายมือของผมกันบ้างนะต้องบอกเลยนะว่าเป็นแผงประตูที่สมบูรณ์นะสวยงามนะฮะข้างบนนี่สวยงามผ้าเพื่อทุกอย่างไม่ขาดนะคุณผู้ชมนะครับ
ครับ ครับ
ขออนุญาตนะฮะเทสระบบไฟฟ้านะคุณผู้ชมฟู่เป็นไง ลงนะโอ้โหขึ้นครับผมโอ้โหเฟี้ยวมากนะฮะ
ครับ
และตรงขาผมนี่นะคุณผู้ชมไอตัวนี้นะเขาเรียกว่าม่านเกะหลังที่มันชอบแต่ชอบหักกัน
หาย ครับ
ใช้งานได้สมบูรณ์นะ
ครับผม
ยังอยู่นะเห็นไหมโอ้โหเป็นไงฮะอ่ะลองมาดูเบาะกันบ้างนะคุณผู้ชมครับ
ครับ
เบาะด้านหลังเนี่ยผมบอกเลยว่าต้องสวยแน่นอนนะแล้วมันต้องสวยกว่าข้างหน้ากันแน่นอนเพราะว่าข้างหลังไม่ค่อยมีใครนั่งนะครับคุณผู้ชมครับผมทุกอย่างหนังอาคันทาร่าของเดิมนะไม่มีแตกไม่มีขาดเหมือนกันเช่นกันนะคุณผู้ชม
ใช่ ใช่ครับ ใช่ครับ
เบาะนั่งนะพนักพิงยังทรงของเขายังดียังแน่นอยู่เลยนะครับคุณดูนะนี่แล้วตรงเท้าแขนเนี่ยผมชอบอย่างหนึ่งนะมันมีอะไรพอเปิดมาปั๊บเอ๊ะเหมือนจะธรรมดาเว้ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่พอเปิดมาอีกมีอะไร
อ่า
เฮ้ยมันมีอะไรอีกวะเนี่ย
มันก็จะเป็นแบบเปิดไปข้างหลังได้นะ
ดูดิ อะไรวะเนี่ย อะไรวะ
เอ้ามันคืออะไรพี่เบนซ์
อะไรวะเนี่ย อะไรวะ เฮ้ย
อ๋อ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยอันนี้ไม่รู้จริงนะอะไรอ่ะ
เหมือนที่เก็บของเลย
เฮ้ย เฟี้ยวมากอะคุณผู้ชมดูดิ
โอ้โห
คือต้องบอกว่าสีบ้านเรามันไม่มีนะไอ้อย่างนี้นะ
ใช่ครับผม
ที่เก็บของแบบนี้นะคุณผู้ชมนะเป็นซิปนะรูดได้นะฮะคุณดูดิ
ใช่ ใช่
ของเขายังอยู่ต้องบอกเลยว่าอาคันทาร่าสีดำหลายๆคันแล้วนะผมบอกเลยไม่มีตัวนี้มานะเพราะไม่อยู่นะคุณผู้ชม
ใช่ ใช่นี่นะของ BMW นะ
อันนี้ทุกอย่างยังอยู่นะ
เนี่ยนะหาโลโก้ BM นี่ของ
เฮ้ย
แล้วมันเก็บแล้วมันจะใส่เข้าไปไงวะ
BMW
นี่มีซิปนี่
มีซิปอยู่ตรงนี้
นี่ นี่ เฮ้ย เฮ้ยเฟี้ยวอ่ะ
เออเฟี้ยวอ่ะ
เฮ้ย อ๋อเก็บของได้ใช่ฮะเก็บของจริง
ใช่
โอ้ผมเพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะ
ผมก็เพิ่งเคยเห็นเนี่ย
ครบ
ครบครับผม
เอาละคุณผู้ชมผมรู้แล้วนะว่ามันคืออะไรนะผมรู้แล้วนะคุณผู้ชมผมตอบคุณผู้ชมได้แล้วว่ามันคืออะไรมันคืออะไรน้องอุ้ม
ครับผม มันคือกระเป๋าสกีพี่บางทีแบบเขาเรียกว่าอะไรวัยรุ่นเมืองนอกอะนะบางทีเขาแบบไปเที่ยวต้องมีสกีหรืออะไรเงี้ย
สกีมันยาว
มันยาวมันจะใส่จากท้ายเนี่ยเสียบเข้ามาในนี้
ใส่จากท้ายทะลุเสียบเข้ามาในนี้ได้นะคุณผู้ชม
ใช่แล้ว เห็นไหมเนี่ยมันอย่างเงี้ย
แล้วก็วางพาด
แล้วก็วางพาดยาวเข้ามาได้เลย
ตรงเท้าแขนใช่ฮะมันคือกระเป๋าใส่สกีนั่นเอง
โอ้โห
ซึ่งเป็นของเดิมที่ติดเข้ามานะ
ใช
ผม่ต้องบอกเลยออปชันนี้นะผมรีวิวมาหลายคันแล้วที่เป็นภายในอาคันทาร่าไม่เคยเห็นเมื่อกี้ยังตกใจเลยมันคืออะไรวะนึกว่าไว้ไม้กรอบ
เพิ่งเคยเห็น ใช่ครับผมนี่
มันคือกระเป๋าสกีนั่นเอง
ใช่นี่ผ้าสวยงามนะใหม่กิฟเลย
ครับ
โอ้โหต้องบอกคุณผู้ชมว่า มันแอบมีเสียงท่อนิดหน่อยด้วยนะเนี่ย
ใช่แบบงุ้งงุ้งงุ้งหน่อย
นะ คือไม่ได้แบบว่าลั่นจนเกินไปแล้วดูจากอุ้มสัมผัสคันเร่งเนี่ย
ใช่ครับ
นิดเดียวก็ไปแล้ว
คืออีกนิดนึงนี่ผมว่ามันจะเป็นคันเร่งไฟฟ้าแล้วนะ
ใช่อีกนิดเดียวจะเป็น 330
นี่มันแบบเนี่ยดูดิ
งูดูดิเฮ้ย
แล้วดูดิ
มันเบามากอ่ะ
เฮ้ย
ใช่โอ้โห
นี่คือแต่แบบนิดเดียวเลยนะ
รถผมยังไม่ได้ขนาดนี้เลยนะเพราะว่าของเรามันคือ323
ใช่ ครับ
ครับ
ให้ดู
อ่ะ
สวยงามไหมสีดำโอ้โห
นะ
ขรึมไหม
ใช่
อาคันทาร่าเนี่ยต้องบอกคุณผู้ชมว่าก็ rare item แล้วนะ
ใช่
ภายในนะครับเพราะว่าเป็นภายในที่สายซิ่งเนี่ยเขาหากัน
ใช่ก็
นะครับ
ราคาเดี๋ยวนี้ก็ไม่ถูกนะ30,000 40,000มีให้เห็น
ใช่ไม่ถูกและต้องบอกกับคุณผู้ชมอีกอย่างหนึ่งว่ารถคันนี้ภายในกลิ่น
ใช่ฮะ
BM ยังอยู่
ใช่ครับ
นะครับขึ้นมาเนี่ยคือได้กลิ่นที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาเลย นะครับดูทีมคาร์บอนเธอ นะครับซึ่งจะมาพร้อมกับภายในชุดนี้
ใช่ฮะ
จัดหน่อยครับ
อ่ะไหนๆรถไหลอยู่นี่ขอโชว์ cruise control ก่อนแล้วกัน
ครับ
นี่ผมเปิด cruise control ใช้ cruise control อยู่นะก็ใช้งานได้ปกตินะครับผมโล่งๆแล้ว
โอ้ย
โอ้โหยังไง
โอ้ยดูดิวิ่งดิ
โอ้ยโอ้เสียวดิเสียว
โอ้ยกูเสียวแล้วอุ้มใจเย็น
โอ้โห
พอแล้ว
นี่มันน้องๆรถผมเลย
โอ้โห
แล้วคือบอกว่าเบ้รกหนึบมากแต่ปุ๊บอยู่ปุ๊บเลยอ่ะเนี่ยจำหน่อยจำหน่อย
โอ ย
จำคอสะพานนะโอ้ยนี่สำหรับรถที่จัด
วับ
fitment มาแล้วจำได้อย่างนี้เลย
ใช่เพราะมันด้วยอันนี้ส่งโชโคนี่ด้วยพี่มันค่อนข้างหนึบนะ
ไม่แข็งนะเออไม่แข็งนะ
แล้วมันไม่ได้กระด้างด้วยขนาด 118นะ
เออ ไม่เด้งนะไม่เด้งนะ
นี่ดูดิมันขับดีนะเนี่ย
เอ้ยมึงพอได้แล้วเนี่ยโอ้โห ยาวเลยเนี่ยโอ้โห
<laughs> คันเร่งมันเพลินนะมันเพลิน
เหยียบเพลิน มัน
อ่ะ
ขับสนุกใช่ไหม
ใช่อ่ะขอต่อยหน่อย Tiptronic นะ หักปุ๊บ S นะ หักขึ้นเป็น M2 นะแป๊บนึงนะครับผม นี่นะ2
อืมอืมอืม
คันเร่งมันเบาหวิวเลย
อืม อืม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 
โอ้โหน่าใช้มาก
โหขับมันมากพี่
อืมอืม
เฮ้ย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 
ก็เสียวมากเหมือนกันแหละเนี่ย
ใจเย็นเว้ยเฮ้ยเสียวเว้ย
รอจังหวะให้ Tiptronic ขึ้นไงเนี่ย
โอ้ดูดิดูดิ
ดูดิ
เฮ้ยโอ้โห
โอ้ย
นี่4 5
โอ้โห
นี่ ใช้งานได้ปกติ5 speed ครับผม
โอ้โห ได้เลยอ่ะ
ใช่แล้วก็ multifunction ฝั่งนี้ก็ใช้งานได้ปกตินะ
เอาอย่างนี้อารมณ์ค้างขึ้นทางด่วนมาเลยไป
พอแล้วพอแล้วพอแล้วก็นี่ครับพวงมาลัย multifunction ฝั่งนี้ใช้งานได้ปกตินะ
ใช้งานได้ปกตินะครับ multifunction ลำโพงอยู่ข้างหลังนะ
ครับผม
ผ้าข้างหลังก็ยังสวยงามนะครับคุณผู้ชมครับ
ครับ
เฟี้ยวเฟี้ยว
ผมบอกเลยขับมันมาก
คือใครได้ไปก็คือแค่เครื่องก็เท่าไหร่แล้ว
ใช่
นะครับ
ก็เมื่อกี้ก็
328
คือพละกำลังเครื่องยนต์เนี่ยผมบอกเลยว่าสมบูรณ์ของเครื่อง 2008 ตัวนี้แน่นอนแล้วก็คันเร่งเนี่ยคือเบามากขับมันติดเท้าแน่นอน เกียร์เมื่อกี้รอบต่ำรอบสูงก็ขับให้ดูแล้วว่าแบบเปลี่ยนนุ่มปกติเลย Tiptronic ก็ใช้ครบ5 speed เลยส่วน feel ช่วงล่างคันนี้ก็แบบนุ่มๆหนึบๆอะไม่ได้แข็งกระด้างแล้วก็ความสมบูรณ์ช่วงล่างเมื่อกี้ที่จ้ำคอสะพานวิ่งคอนกรีตมาก็ไม่มีเสียงกุกกักอะไรเลย
ก็ลองคิดดูว่าจ้ำคอสะพานได้อะ
ใช่แล้วจำด้วยความเร็วสูงเลยนะเมื่อกี้
ใช่ก็คือมันไม่มีติดซุ้มไม่มีเสียงแอด
ใช่
ให้คุณผู้ชมได้ยินเลย
ครับ
นะครับเพราะว่ารถคันนี้สามารถใช้งานได้ในชีวิตประจำวันทุกวันได้เราไม่ได้จัดทรงให้เตี้ยจนเกินไป
ใช่ ครับ
นะครับแต่ถ้าอยากเตี้ยอีก
ไม่ยาก
ก็ไปเอาลงอีกไม่ยาก
ใช่
จะอยู่พ้นคืนนี้ไหมเนาะ แม่กำลังจะปิดรายการไปแล้วเชียว
ครับ
พี่เบนซ์เขาดูว่าทำไมรถคันนี้มันวิ่งดีจริงๆก็เลยเปิดดูกันอีกรอบหนึ่งว่าทำไมมันวิ่งลื่นได้ขนาดนี้
วิ่งดีจัง เออ
สรุปว่ารถคันนี้เป็นอะไรครับพี่เบนซ์
เป็นคันเร่งไฟฟ้า
เป็นคันเร่งไฟฟ้า
ใช่
ซึ่งต้องบอกกับคุณผู้ชมว่าการที่จะใส่คันเร่งไฟฟ้าเข้าไปเนี่ย
อ่า
ต้องเพิ่มอีกเยอะ
ใช่ครับ
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยกำไรเป็นของคุณผู้ชมไป
เพราะว่ามันจะต้องมีทั้งกล่องทั้งสายไฟที่เป็นชุดเขาที่จะต้องวายเข้าไปใหม่
ที่เพิ่มเข้าไป
ที่เพิ่มเข้าไป
โอ้โห
อันนี้คุณได้เป็นคันเร่งไฟฟ้าด้วยและเครื่อง 2008อีก
โอ้โห ใช่
เพราะตอนที่ผมขับผมถึงบอกเฮ้ยคันเร่งมันเบามากมันเบาเหมือนคันเร่งไฟฟ้าเลยอ่ะจนแบบพี่เบนซ์สงสัยอ่ะพอพี่เบนซ์ไปดูโอ้โหชัดเลย
ต้องเปิดดูโอ้โห
กำไรไปนะครับคุณผู้ชม
คือคันนี้เซอร์ไพรส์หลายอย่าง
เออ
จัดไปครับก็ยกให้ราคาเดิม แต่งครบแล้วและได้ภายในตัวนอกแล้วและยังมี
ครับ
option ที่แปลกประหลาดนั่นก็คือกระเป๋าสกี
ครับผมใช่ฮะ
ถ้าถามกันตรงๆอ่ะ
อ่า
มันก็มีไว้ดีกว่า
อ่า
ไว้โม้กับเพื่อนได้แต่เอาจริงๆก็ไม่รู้จะเอาไปใส่อะไร
อ่า ครับผมแต่ถือว่ามีไว้ก่อน
ใช่แต่ช่วงล่างก็ได้แล้วจานเบรกได้แล้วล้อได้แล้วคุณผู้ชมไม่ต้องไปเสียตังค์เพิ่มอีกแล้ว
ครับ
และได้เครื่อง328
โอ้โห
319,000 บาทส่งท้ายปีใหม่โอเคไหม
โอ้โหโอเคดีฮะ
จัดให้ถูกๆราคานี้ขับไปยืดอกไม่ต้องอายใคร
ครับ ครับผม
319 จัดไฟแนนซ์ได้ด้วย
ครับผมเริ่มต้นนะฮะดาวที่ 139,000 บาทเท่านั้นเองฮะ
139,000 บาทถือว่าดาวไม่เยอะเพราะรถปีเก่าแล้วและลืมบอกคุณผู้ชมไปว่าตัวนี้คือไฟยกแท้
ครับ ครับผม
นะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mega Moto ครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์
กดแชร์ กด subscribe ไว้นะครับ
เพื่อที่คุณผู้ชมนะครับจะได้ไม่พลาดรถที่เข้ามาใหม่ในทุกๆวันจากร้าน Mega Moto นะครับ